Lakoi Play สวัสดีครับ มาพบกับซีรีส์รีวิว ID ตอนที่ 329 นะครับ หลังจากขิง ID มาหลาย ID วันนี้เนี่ยก็มี ID ของคนธรรมดาที่จับต้องได้ มาให้เรารีวิวบ้างแล้วนะครับ ID นี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสาย Free to Play 300%นะก็มาดูกันว่า ID สายฟรีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ เป็น ID ชื่อคุณ F c i l o n s นะฮะ Welcome home my boy เปิดมาถึงก็มายืนบนมือรูปปั้นเวนตินะพร้อมกับตี้กระโดดตีแบบมันๆตี้หนึ่งนะ มีกาหมิงด้วยนะที่ถืออาวุธ 4 ดาวนะ ไม่ได้เห็นแบบนี้มานานแล้วนี่ฟูรินะนะเฮ้ย ทำไมฟูรินะมีดาบ 5 ดาววะ ทำไมฟูรินะมีดาบ 5 ดาวที่ไม่ใช่ของตัวเองอะ นั่นมันดาบอายาโตะปะวะ แปลกๆแล้ว เปิดมานี่ก็แปลกๆแล้ว แล้วก็มีเซียนหยุนแล้วก็เป็นเน็ตนะซึ่งก็ถืออาวุธ ที่มาตรฐานกันนะก็ไม่รู้ว่า ID นี้มีตัวอะไรอีกบ้างนะว่าสายฟรีช่วงนี้เนี่ยจะห่วงขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกัน แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้เช่นเคย แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoVerse ทั้ง 3 เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE @richmanshop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อเติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No1 เรื่องเติมเกม โอเคงั้นช่วงนี้เราก็ยืนรีวิวกันบนนี้แหละนะเรามาดูกันว่ามีตัวเยอะหรือเปล่า โอ้โหแหว่งสุดๆ ตัวละครแหว่งสุดๆ จริงๆ โอ้โห ต้องเลือกใช้อย่างประหยัดแล้วนะฮะ เริ่มกันด้วยกาหมิงนะถือ Rain Slasher เวล50 what มันนึกว่าเวล90 โอ้โห เอามีอีกอันนึงนี่อยู่ที่คาเว <laughs> มี Rain Slasher 2อัน โอเค ก็เพิ่ม EM นะ แล้วก็เพิ่ม damage ใส่ศัตรูที่ติดแปะน้ำอยู่ก็โอเคนะ แบบมาเล่นกับตี้ละเหยอะไรเงี้ยนะโห นี่คือปั้น artifact มาเล่นกับฟูรินะเต็มที่เลย เป็นกาหมิง C3 นะยังไม่ 6 นะ จริงๆ ไหนๆ ถ้ามาทรงนี้นะถ้าได้ 6 มันนี่จะดีมากๆเลยจะได้แรงขึ้นอีก โอเคอ้าวแล้วเดี๋ยวนะ โอ้ อัพแค่อันนี้เลยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าใช้ skill E เด้งขึ้นฟ้าไปจะลงมาด้วยอันนี้อยู่แล้วอ้าวแต่อย่างงี้ถ้าเกิดกระโดดธรรมดาของเซียนหยุนไอ ulti ที่มันกระโดดสูงๆรอขึ้นไปลงมาเงี้ยมันก็เป็นกระโดดตีธรรมดาดิน่าจะใช่นะผมคิดว่าใช่นะเพราะว่าอันนี้มันเขียนแค่ว่าถ้าเกิดใช้ skill E กระโดดมันถึงจะเป็นอันนี้นะถึงจะใช้เปอร์เซ็นต์อันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดกระโดดเองเนี่ยอาจจะใช้ธรรมดาก็ได้นะอ่ะกาหมิงก็ประมาณนี้ไม่แน่ใจจะได้เล่นหรือเปล่านะ stat 54 137 artifact ก็น่าจะกลางๆแต่มันก็ทำไม่ง่ายนะเล่นใส่เซตนี้นะหุยหัวดีเว้ย หัวดอกไม้ก็ดีเว้ย โอ้ขนนกก็ดีแค่ crit rate น้อยไปหน่อยอุ้ยดีทุกอันเลย ดีทุกอันเลยนะ artifact โอเคทุกอันเลยนะ แล้วก็ฟูรินะนะถือดาบอายาโตะมาได้ไงก็ไม่รู้นะ อย่างงงนะ เพิ่ม normal attack damage ซึ่งไม่น่าจะได้ตีเท่าไหร่อ่ะ งงมาก ID นี้มีดาบอายาโตะอะไรวะเนี่ย สายฟรีด้วยนะ ใส่ Golden Trope นะ C0 พรสวรรค์188 crit rate 91 crit damage 178นะ น่าจะใส่เอา stat แล้วผมว่า คืออย่างน้อยก็ใส่เอา crit rate อะ crit rate เกือบเต็มนะ มีคนขอเข้า world มาด้วยนะ แล้วก็เซียนหยุนถือฟาโวนะ artifact 4ลม โอเค นี่ก็เหมือนเป็นมาตรฐานนะ เซียนหยุนกาหมิง แล้วก็เบนเนตสกามาเบดขัด2 C6 นะครับผม โอเค เบนเนตก็ได้ใช้แน่ๆอยู่แล้วนะ ID นี้นะ Energy Recharge เยอะมาก แล้วก็ปู่จงนะถือโฮมาใส่ Tenacity โอเค ID นี้หนูเหมือนน่าจะขาดตัว damage แน่เลยเนี่ยเลื่อนๆไปตัวหมดแล้วเนี่ย เออนะละมุดเดอะวิซิตเหรอขอดูให้ครบก่อนนะ จะได้แนะนำถูกว่าเปิดอะไรเพิ่มดีละมุดเดอะวิซิตก็ดูเป็นอาวุธที่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ คือละมุดเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบ ถ้า ID แบบนี้เนี่ยจะเล่นค่อนข้างยากเลย คือมันแรงไม่พออ่ะว่าง่ายคาซึฮะนะครับผม ถือซีฟอสมูนไลท์ใส่4ลม โอเคนาฮิดะนะครับผม Sacrificial Fragment Deep Wood นะฮะนาฮิดะก็ดูเต็มอยู่นะ ดู stat crit rate 5%ก็จะเพิ่มไปประมาณนัก 20-30 อ่ะ crit rate 80 แต่ EM เยอะดีนะ ก็น่าจะทำหน้าที่ได้ดีนะ มีทินารีแล้วมี Navia ด้วย เฮ้ยเฮ้ย ทินารีไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่า Navia เมื่อกี้มีประจำตัวว่ะ ทินารี stat ดีนะ ไม่แน่ใจจะได้ใช้ไหม แต่เนี่ย Navia เมื่อกี้แอบเห็นประจำตัวนี่เวอร์ดิกนะครับ นี่บอกว่าอวยจริงนะเนี่ย เอาว่ะ ID สายฟรีมีของประจำตัวตัวแรกนะฮะ crit rate 80 crit rate 170 นะฮะ stat ค่อนข้างดีมากเลยนะ คิดว่า artifact ก็น่าจะดีเช่นกัน เพราะว่าหูเนี่ย นี่มันฟาร์มให้ตัวอวยชัดๆนี่แต่เปอร์เซ็นต์ crit damage crit damage 2 roll เองนะเนี่ย อันนี้ก็ดีได้กว่านี้อีกนะ artifact เนี่ย โอ้คนนกนี่ดีมากนะ crit rate เยอะมาก อันนี้ดอกไม้ crit damage 28%หัว crit rate crit damage 4%โอเค เยี่ยมผ่านเลยนะพรสวรรค์66 นะฮะ แล้วก็มีชัสก้านะที่ถือธนู 4 ดาว ชัสก้าเนี่ยเป็นตัวที่แบบมันจะแบกได้ไหมอะแต่ว่าพรสวรรค์ก็ไม่ได้อัพเยอะด้วยนะ ผมไม่น่าจะแบกไหววะไซโน่นะ Primordial Thundering แต่ไซโน่นี่แบกใครไม่ได้แน่นอนช่วงนี้ ไรเดนถือ The Cash ก็มา โอ้ไม่มีประจำตัวนะ 119 โอเคเข้าใจได้ อุ้ยเดี๋ยว stat ดีอยู่ Energy Recharge ทั้ง 254 crit rate 50 crit damage 185 เลยเหรอโอ้อันนี้ fact ดีนะเนี่ย โอ้ crit rate 10 crit damage 11 นี่ โอ้โห ได้เรื่องนะฮะ ถ้วยก็ crit rate crit damage เยอะดีนะ นาฬิกา Energy Recharge crit rate crit damage โอเค เยี่ยมเลย มีนิโรด้วยนะ ถือซีฟอสมูนไลท์เช่นกัน โอ้นิโรใส่เซต flower ด้วย จริงๆ ID นี้เล่นตี้เมล็ดพันธุ์ได้เลยนะ แต่ว่าปัญหาคือหลังๆ Abyss เล่นโคตรยากเลยตี้เมล็ดพันธุ์ยิ่งเจอบอสตัวเดียวนี่ damage ไม่ทันนะ แล้วถ้าไม่มีตัว heal ด้วยนี่คือโดนระเบิดตาย ดูแล้วยังไม่มีตัวธาตุน้ำ heal ที่เป็นตัว 5 ดาวเลยแบบพวกโคคุมิอะไรเงี้ย ขอดูตัว4ดาวหน่อยว่าตัวไหนใช้ได้บ้าง ซิงชิว C3 ชิโนบุได้ปั้นไหมอ่ะอุ้ย ชิโนบุเป็นโนเบรสนะฮะ วิน่าเสียดายเลยอันนี้แนะนำอย่างยิ่งให้ปั้นชิโนบุเลยนะเพราะมันมีตัวน้ำตัวไม้มีไนฮิดะด้วยอ่ะมีฟูรินะด้วยอ่ะคือแนะนำอย่างยิ่งเลยนะถ้าอยากจะปั้นสักตัวหนึ่งอ่ะก็คือใส่เปลี่ยนเซตได้เลยนะเอาจริงๆเอาเซตนี้โลมาโยนให้ชิโนบุก็ได้นะอันนี้เป็น EM ไหม โอ้มันเป็น HP อ่ะดิมันเป็น HP โยนให้ไม่ได้ อยากรู้จังว่ามีเซตนี้ไหมอ่ะนั่นเฮ้ยมีอยู่อ๋อมีอยู่ที่คาเวโอ้แต่ซีนี้ไม่มีนะหัวมีไหมหัวอยู่ที่โทมะ ขนนกกระดอกไม้ก็มีอยู่โอ้ยแปลว่าทำให้ชิโนบุมันฟูๆได้นะเนี่ยผมว่าชิโนบุน่าจะเก่งกว่าคาเวนะน่าจะเล่นง่ายกว่านะอ๋ออันนี้ EM อยู่แล้วด้วยเนี่ยได้เลยเปลี่ยนเซตได้ทั้งตัวเลยนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะเล่นไหมถ้าจะเล่นเดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใส่ชิโนบุเลยอ่ะผมว่าเข้ามากเลยอ่ะไอดีเนี่ยแบบชิโนบุฟูรินะนาฮิดะแล้วก็อาจจะซิงชิวก็ได้มั้งเดี๋ยวดูอีกที มีเหยาเหยานะมีเซียงหลิงไหมขอดูเซียงหลิงหน่อย เซียงหลิงถือสกายบอร์ดสปายเซต emblem ที่ดูเซียงหลิงเพราะว่า Abyss รอบเนี่ยมันต้องโดนธาตุไฟไงเซียงหลิงก็ดูพอไหวอยู่นะมาดูกันว่าเราจะจัดตัวลง Abyss ยังไงดีไอดีนี้ยังดาวไม่เต็มด้วยนะแล้วก็ตัวค่อนข้างจำกัด เราจะจัดยังไงเราขอแค่ดาวมากกว่าเขาที่เขาเล่นมาสัก1ดาวก็พอแล้วเนี่ยเขาเล่นมา4ดาวเล่นสัก6ดาวก็น่าจะโอเคนะ <laughs> คือที่ด้านล่างมันบังคับเล่นตัวไฟอะเนาะเพราะฉะนั้นผมว่าต้องเอาเป็นเซียงหลิงเป็นเน็ตอะเป็นตัวหลักแล้วไรเดนไปช่วยปาดก็น่าจะได้อยู่เพราะ overload ไม่น่ามีปัญหาจริงๆถ้าเราใส่ตัวน้ำไปมันก็เป็น national เลยนะเนี่ยแต่ว่าแค่ตัวน้ำมันจะจริงอาจจะได้นะแค่ว่าตอนสู้บอสตัวนี้ก็ delay น้ำไว้หน่อยแล้วก็ห้องด้านบนเนี่ยห้องด้านบนจริงๆอยากเล่นตี้ Hyper Bloom แต่ว่ามันมีไอ้บอสตัวเนี้ยก็ต้องลองไหมเนี่ยผมว่าตี้เนี่ยโหดสุดที่จัดได้แล้วแปลว่าต้องเอาชิโนบุมาวะเดี๋ยวนะต้องเอาชิโนบุมาเล่นแล้วจริงๆ C2 ไหมเฮ้ยชิโนบุ C1 มันเล่นยากอะดิทุกคนชิโนบุ C1 มันจะแบบ up time มันจะไม่ได้อะมันจะมีเวลาหน่วงที่ skill cooldown หายไปอยู่ damage น่าจะ drop ไปเยอะเลยมีทีมอื่นเล่นได้อีกไหมเนี่ยทีมด้านบนเนี่ยไม่มีเลยวะ <laughs> ไม่มีทีมเล่น จัดยากมากเพราะว่าเราต้องเอาตัวไปอยู่ไปอัดด้านล่างไง สมมุติถ้าไม่เล่นชิโนบุเล่นอะไรได้บ้างอะ ฟูรินะนาฮิดะ Navia เนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องเป็นตัวไฟฟ้าที่ฮิวได้มั้ยเข้าสุดแล้ว ยังก็ต้องชิโนบุว่ะเดี๋ยวนะขอลองเลยแล้วกันขอลองหน่อยเดี๋ยวเจ้าของไอดีมาสับ artifact กลับได้นะผมขอลองใส่ Flower of Paradise แบบจัดเต็มหน่อยดึงเอานี้ดีกว่า โอเค เอ้ยทำไมโทมะก็มีของดีอะครับ เอาเว้ยของโทมะก็ดีอะเนี่ยขออีกสักอันอุ้ย artifact เซตนี้เขาดีจังเลย HP กับ EM เยอะมากเลยได้แล้ว โอเคโอเคได้อยู่เสียดายถ้าเวล 90 จะแหลมกว่านี้เยอะเลยแล้วดาบมีดาบเวล 90 ที่บวก EM ป่ะเอ้ยมีว่ะโอ้แย่งนิโรมให้หมดเลยขออนุญาตแย่ง มา เฮ้ยแต่เราต้องเล่น Burning ข้างล่างด้วยนี่ว่า เราต้องเล่น Burning ข้างล่างด้วยนะน่ะ เดี๋ยวนะข้างล่างต้องเป็นนาฮิดะลงมาอยู่ข้างล่างเดี๋ยวมันแย่งนาฮิดะกันแล้วอะเซียงหลิงนาฮิดะเบนเนตจงหลีอย่างนี้เหรอแล้วข้างบนก็เป็นอะไรอะไรเดนฟูรินะ Navia โอ้โหอย่างเศร้าเลยตี้อะไรวะเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยโหแล้วถ้าไม่มีนาฮิดะมันจะเผาทันหรือวะหรือเอาเหยาๆไปช่วยลองไหมลองเอาเหยาๆไปช่วยคือมันต้องมีไฟกับไม้ไงประเด็นอะแล้วข้างบนก็เป็น อะไรนะเมื่อกี้ที่เราจัดนาฮิดะฟูรินะอุ้ยผมว่าสู้ชีวิตสุดๆแน่เลยดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะเนี่ยข้างบนน่าจะได้นะคือ Navia ต้องมีอยู่หน่อยอะและด้านล่างเนี่ยจริงๆอยาก แต่ไรเดนก็น่าจะได้เหมือนกันนะ overload ลองไรเดนแล้วกันนะผมว่าถ้าเกิดเป็นเหยาๆน่าจะตุยกันหมดเลยอะอย่างนี้ได้ไหมไม่ใส่จงหลีได้ไหมโอ้โหอันตรายสุดๆอะไม่น่ารอดว่ะเฮ้ยแต่ถ้าเหยาๆเขาฮิวแรงก็โอกาสก็พอมีนะ ถือฟาโวปะโอ้ยได้อยู่รีพลังงานนะเนี่ยโอ้ย C6 ด้วยเหยาๆ C6 ด้วยพอได้งานลองดูไฟฟ้าไม้ไฟอ่ะ เอาแบบนี้แหละจะตุยก็ตุยเพื่อดาวที่เพิ่มมาโอ้โหไอ้บัฟอบิทไม่ค่อยดีด้วยวันนี้ มา เรียกลูกน้องเจ้ามา เรียกลูกน้องเจ้ามา ปึ๊บ โอเคครับมาลุย ป๊าบ ป๊าบ นี่ไง 40,000 ไปดิ ตีจะเข้หน่อย ต้องตีจะเข้หน่อยเดี๋ยวมันไม่ตาย อุ้ย เกือบตาย โอเค เก็บได้แล้วเห็นไหม พอได้พอได้พอได้ ป๊าบ นี่ กระสุนมานี่ โอเคพอได้พอได้ไปไป
特注版よ。
ยังไม่ตายยังไม่มีใครตายสวยงามมาก ปึ๊บ นานเหมือนกันนะ โอเค ยิง สู้ชีวิตมาก นี่ ไปอีกรอบหมุนไป
手をつなぎましょう。
ตายแล้วครับ ตายแล้ว เฮ้ยตายดิ ตายดิ เอ้ยใช้ได้เว้ย เนี่ยตีแรกใช้ได้เหรออย่างน้อยก็ผ่านห้องแรกแล้วเนี่ยห้องนี้แหละตัวลุ้นเลย โอ้โห เอาเหยาๆมาแปะไม้กันBurning แล้ว Burning แล้ว Burning แล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยาวๆได้เรื่องอยู่ เดี๋ยวมันล้มแล้วเราค่อย combo Burning ไปก่อน ยาวๆเป็นงานหน่อยดิ เป็นงานเอ้ยได้อยู่เรื่องมันลดอยู่นะ มาแล้ว มาแล้วครับ ปาด โดนไหมนะเมื่อกี้ เฮ้ยแต่เราจัดเต็มมาเลยนะครึ่งหลอด เฮ้ยกลยุทธ์เราได้อยู่เด้อ กลยุทธ์เราได้อยู่เด้อ มันเริ่มใหม่แล้ว
熱々でしょ。
เปิดอันนี้แม่งด้วยเลยอะ โอ้ไม่ทันจริง damage มันไม่ทันอยู่แล้วเนาะ ไม่เป็นไร เฮ้ยล้มอีกแล้วสวยไป หมุน มัน national แค่3ตัวไงมันก็เลยได้แค่นี้แหละ โอ้เลยเล่นปาดแค่เมื่อกี้เหมือนเห็นแล้ว 40,000 โอ้ยไม่ทันว่ะ ไรเดน 40 ด้วยไงแรงบ่พอ เข้าใจเลยทำไมอบิสห้องหลังได้ดาวแค่ดาวเดียว คือเคลียร์ได้ก็เก่งนะเนี่ยจริงๆ ไปอีกรอบนึงไปเย็นๆ จะตายแล้วจะล้มแล้ว ล้มแล้ว เอ้ยล้มดิ
動かないでね。
ล้มแล้วไป นี่ โอ้ไม่ทันเหรอ โอ้โห โอ้โหเบามาก โอ้ยนึกว่าไม่ต้องกด ตั้งใจไม่กดเสียงหลิงไม่ทันเลย อีกรอบอีกรอบเลือดเหลือก็ปิดหลอดแล้วตายเหอะไม่ตายอีกเหรอ เว้ย โอเค โอ้โห ไอ้บอสตัวนี้เฮ้ยแต่เราฆ่ามันได้ก็รู้สึกประสบความสำเร็จแล้วนะเอาจริงๆอ่ะ มา
渚の凛。
แค่มันตายผมก็รู้สึกประสบความสำเร็จมากแล้ว <laughs> รู้สึกแบบเป็น the best เลย ไปลุยมา
しっかり立ってな。邪魔をするな。
僕をたたえよ。気をつけなさい。
โอเคมา
ローズクラッ
เอาตัวบอสมาสู้กัน
覚えたわよ。歌え、
ไป
僕の名のもとに。やっほー。これって散弾銃？
ปั๊บ นี่ไงโอ้โหกูรออยู่ที่พื้น รอที่พื้นอยู่แล้ว
のお家にいらっしゃい。はびこり。
เฮ้ยบอกแล้วตีนี้ damage มันไม่แย่ damage มันไม่แย่เท่าไหร่ตีเนี้ย
どうで
นี่ไง Navia กูมีโล่ยิงสวนหน้ามึงได้ด้วย นี่อีกนัดนึงเป็นไงล่ะ โอ้โหเอาไว้ฟรีนะดาบอายาโตะมาหน่อย
覚えたわ。
มาหน่อยฟรีนะดาบอายาโตะ
知識はあなたにも。はびこりなさい。
นี่ นี่ เอาเว้ยมันเรียกลูกน้องแล้ว เฮ้ยตีนี้มันอยู่นะเห็นปะ <laughs> ตีนี้มันอยู่นะพูดเป็นเล่นไป ตีนี้ใช้ได้เลยอะ เอา Navia มาเป็นตัวยืนหลักได้เลย เดอะแบก เนี่ย โอ้โหสวยครับล้มแล้ว
歌え、僕の名のもとに。痛くしちゃう。
โอ้นี่ไงขาดตอน
これこそが知恵の伝道。覚え。
ตายไหม เอ้ยใช้ได้เว้ย แต่แอบนานนิดนึงแหมแต่สายฟรีได้ขนาดนี้ก็ เอาเรื่องอยู่แล้ว
話が通じないなら。
ไอ้ ล้ม โอ้ยครับปาด ปาดดิ โอ้โห damage เบาจริง ไรเดน 40ถือเดอะแคท เบาไปหน่อยวะเฮ้ย เบาไปหน่อยวะ ไม่ได้การ
動かないでね。
ไม่ได้การจริง <laughs> ไม่ได้การแล้วครับทุกคน ไรเดนเบาไปนิดนึง
痛いの飛んでけ。
โอ้ได้แค่นี้ว่ะ โอ้ไรเดนป่าหลักหมื่นเองอะ โอ้กว่าตัวแรกจะตายเหนื่อยหอบ เฮ้ยอย่าตายนะอุ้ยเสียงหลิงเกือบล้ม
せー
หิวหน่อยหิวหน่อย เอ้ยได้อยู่ เอ้ยขอกระต่ายหน่อยดิ โอ้ยมันอึดมากเลยอะ <laughs> มันอึดมากเลยทุกคน โอ้ my god นี่ขนาดกูพยายาม burning กันนะ
で僕
ตัวนัดรันก็ไม่ค่อยมี เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา combo
話が通じないなら。
combo ครับ ไอ้ เอ้ยมัน damage มันก็มาอยู่นะเนี่ยครึ่งหลอดอะครึ่งหลอดไปอะ ครึ่งหลอดก่อนมันเปิดโล่ใหม่
熱々でしょ。
เฮ้ยมันตายเลยเนี่ยไม่ต้องครึ่งหลอดแล้วเอาให้ตายเลยเฮ้ยโล่มันมาแล้ว เสียดาย มันจะตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ไม่ช่วยไม่ได้ต้องกด merge ไปเลย
痛い。
ให้มัน เร็วที่สุดกดทุกอย่างกดทุกอย่างไปเลย กดทุกอย่างแปะทุกอย่างที่มีแปะทุกอย่างที่มี แปะทุกอย่างที่มีไป ปาดไปก่อนเลยปาดเอา damage โล่เออสวยเอ้ย2 ดาวเว้ย ได้ดาวเพิ่มแล้ว <laughs> บรรลุแล้วทีมนี้บรรลุแล้วดาวเพิ่มแล้ว ที่เหลือกำไร
じゃじゃ
ที่เหลือกำไรแล้วเว้ยลุย
ーん。うんうん、いい感じ。知識
ไป
あなたにも痛くしちゃ。
ไป นี่ เฮ้ยชิโนบุ C0 ก็พอได้นะ แบบ damage drop ไปนิดหน่อยแต่ว่าเล่นลื่นอยู่นะ
気をつけなさい。
โอเค เฮ้ยบอสตัวนี้มันไม่เก่งเท่าไหร่มาเราทำได้
私のお家にいらっしゃい。覚えた。
เราแค่ซัด Hyper Bloom ใส่มัน
よっ。
เฮ้ยโล่มันลดไปเยอะแล้วเฮ้ยโล่มันลดเร็วอยู่เด้อ
気をつけなさい。はびこりなさい。何をするお披露目だ。
เฮ้ยมันล้มแล้วนี่โอ้ยได้เรื่อง
痛くしちゃうかも。これこそが知恵のローズクラッカー。スピナビロースの特注版よ。
ได้เรื่องนี่อย่างเงี้ย นี่
おとなしくしな。はびこりなさい。
นี่ ได้เรื่อง
打ち続けて。
เฮ้ยได้เรื่องนาทีนิดเดียวเองเอาละไอ้บอสตัวนี้แหละ ยากที่สุดในโลกผมบอกเลยเพราะว่า มันจะระเบิดเราตุย ไอ้ท่าระเบิดอะผมตุยทุกรอบเลย แต่รู้สึกจะต้องเดินออกมาไกลๆแล้วจะไม่โดนนะ ลองดู ให้มันระเบิดก่อน เฮ้ยแต่เราก็ทันอยู่นะเนี่ย โอเคมันระเบิดแล้วแล้วค่อยไปซัด combo มันนี่กูซัด combo มึงหลังมึงระเบิดเนี่ยง่ายดิ
いくよ、イエー
รอระเบิดก่อนแล้วค่อยซัดง่ายดีไหม นี่ไป แต่ไรเด่นพลังงานไม่มาเลยครับผม ไรเดนต้องสู้เขาหน่อยดิเฮ้ย
無我の境地。
นี่ไงไรเดนสู้เขาหน่อย นี่มึงหันผิดทางแล้วกูอยู่ตูดมึงนี่ฟันตูดฟันตูด
出番だよ。グオパ
เลือดไม่ลดเลย <laughs> เลือดมันตั้งนาน
ー。痛いの飛んで
เลือดมันตั้งนานไม่ลดเลยเหรอ
話が
ลดให้สักนิดนึงก็ไม่ได้
ここより寂滅の時。
ลดให้นิดนึงก็ไม่ได้
ない。
มันลดน้อยมากเลยทุกคน โอ้โหนี่แม่ง
料理の
very hard mode โอ้โหเกือบน็อกเกือบน็อกโดน combo ชุดใหญ่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันชาร์จท่านี้แล้ว
ゆえぐい。
จะไปทันได้ยังไงวะเนี่ย
熱々でしょ。それ。
ลองดูไหมลองแทงมันดูไหม
せーの。
นั่นไงโอ้โห มันจะทันแล้วนิดเดียวเองอะโอ้โห
料理の時間だよ。
เล่นปีหนึ่งมันก็ไม่ตายแล้วเนี่ยทุกคนฮะ
Meanwhile.
อ่ะเดี๋ยวคลิปจะน่าเบื่อขออนุญาต skip <laughs> bye โอเคก็สำหรับ ID นี้เนี่ยโดยสรุปเนี่ยก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้คือหลังจากเราเอา artifact ทั้งหมดไปยัดที่ชิโนบุใช้ได้มากเลยนะเมื่อกี้ตี้ด้านบนคือผมก็ทำเวลาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยด้วยซ้ำนะเพราะว่า เราอัด EM ไปแล้วมันเป็นflower แล้วก็เอา Navia ไปเสริม damage นิดหน่อยนะก็ได้เหมือนกันสิ่งที่น่าสนใจเมื่อกี้คือถ้าเราเปลี่ยนไรเดนเป็น Navia มันจะแรงขึ้นหรือเบาลงหรือเปลี่ยนเป็นเน็ตเป็น Navia ไม่ได้เหมือนกันก็ต้องมีตัวแปะไฟแต่อาจจะได้คือด้วยความที่ Abyss รอบเนี่ยไอตี้ห้องล่างมันค่อนข้าง limit ธาตุเยอะ มันต้องเล่น burning ไง มันก็เลยได้ประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเราปรับนิดปรับหน่อยไอดีนี้เหรอ เซียงหลิงเนี่ย น่าจะต้อง แรงกว่านี้ได้หรือเปล่าแต่ก็ stat มันก็ดันแล้วนะเซียงหลิงผมว่ามันก็ประมาณนี้แหละไรเดนเนี่ยถามว่า full ไหมมันก็คือไรเดน 40 ถือ The Cash มันก็ได้ประมาณนั้นแหละ <laughs> คือถ้าตี้เมื่อกี้มันจะแรงกว่านั้นมันต้องมีตัวน้ำไปแบบไปให้มันเป็น full national ไงแต่เมื่อกี้มันต้องเอาตัวไม้ไปเพราะว่ามันบังคับธาตุถ้าไม่บังคับธาตุนะเอาซิงชิวไปน่าจะแรงขึ้นเยอะเลยน่าจะพอไหวตีด้านบนเก่งอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ถ้าจะเปิดเพิ่มนะผมคิดว่าตัว damage ธาตุไฟน่าสนใจมากไอดีนะเพราะยังไม่มีเลยสักตัวนะแบบอารมณ์แบบเทพไฟแต่ถ้าเปิดเทพไฟก็ต้องเปิดตัวนั้นรันเพิ่มอีกก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อาจจะรอตัวไฟตัวหน้าเลยก็ได้ หรือว่าเอาแนวแบบอะไรดีอะตัวธาตุน้ำสายฮิวก็น่าเปิดเอางี้ดีกว่าตัวที่ไม่น่าเปิดคือตัวอะไรตัวที่ไม่น่าเปิดคือตัวตี้ freeze ทั้งหมดอะดูแล้วมันน่าจะใช้ energy เยอะไปนิดนึงนะเพราะว่าอย่างเอสคอฟฟี่ เฉินเหออะไรพวกนั้นน่ะ ยังไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่า เนี่ยไอดีนี้มันไม่ได้ไปทางนั้นไงแต่เอาตัวที่มันเล่นกับนาฮิดะได้เล่นกับฟูรินะได้อะน่าจะง่ายขึ้นพี่นิวเลตอะไรเงี้ยก็น่าสนใจ เพราะมีคาซึฮะดูอยู่ด้วย พี่นิวเหล็กก็น่าสนใจไซโลเนนมาบูก้าอย่างเงี้ยก็น่าสนใจถ้าเปิดได้ แล้วก็รอตัว damage ในอนาคตไปเลยยาวๆเลยรอตัว damage สักตัวหนึ่ง บทบาทที่น่าเปิดคือตัว damage หลักนะไอดีเนี่ยเพราะว่า support มันพอมีแล้วมีคาซึฮะฟูรินะเบเนตจงหลีอะไรพวกเนี้ย support มันพอมีแล้วแต่ว่าตัว damage หลักที่เป็น meta จริงๆอ่ะที่ช่วงหลังๆใหม่ๆอ่ะยังไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นตัว DPS หลักหลังจากเนี้ยก็งัดมาสักตัวได้แล้วก็อาจจะเป็นพวกธาตุน้ำธาตุไฟอะไรเงี้ยธาตุไฟฟ้าก็จะพอไหวไม่เล่นกันนะฮิดะแต่ธาตุน้ำแข็งเนี่ยไม่แนะนำเท่าไหร่ถ้าเป็นตัว damage หลักนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ ID นี้นะอย่างเช่นถ้าตู้ปัจจุบันเนี่ยก็ Navia มีแล้วนะเอ็กคอเฟียก็คือไม่น่าเปิดเลยนะถ้าเป็น ID แบบนี้เพราะว่าไม่มีตัว combo ได้เลยนะคือข้ามแบบง่ายๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเคก็คิดว่าประมาณนี้สำหรับ ID นี้แล้วก็ใครที่ดูแล้วเนี่ย คอมเมนต์ช่วยกันได้เลยนะก็คิดว่า ID นี้เนี่ยจะเปิดตัวไหนต่อดีปั้นตัวไหนต่อดีเนี่ยก็คอมเมนต์กันมานะครับผมส่วนตัวคือปั้นชิโนบุก่อนปั้นชิโนบุให้90ก่อนอันนี้แน่นอนเลยนะแล้วก็ ที่เหลือปั้นอะไรเพิ่มเนี่ยพวกอย่างเซียงหลิงเนี่ยก็อัพให้90ได้นะเซียงหลิง90ก็จะแรงขึ้น นะครับผม Navia นี่แรงอยู่แล้วไอ้พวกที่ปั้นเต็มๆเนี่ยคือแรงอยู่แล้วนะแล้วก็เปิดตัวใหม่มาปั้นเลย ละกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ใครที่อยากได้รีวิวดีแบบนี้เนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจ Lakoi Play ได้เลยนะครับผมวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
光り輝くがいい。